เปิดยัง
네.
เปิดยัง
เปิดยัง
ไทยเซเปิดยัง
เปิดยัง open เปิดยัง
เนี่ย open อ่ะเนี่ย
open
on แล้ว
on
on แล้ว
now on
off เปิดปิด เฮ้ย เสียงรุ่นนี้มันแปลกดีนะ
sound อียงโอ้
สวยอยู่คนเดียวเลย เพราะไม่เห็นหน้าผม
<laughs> ทุกคน
ตาแตกไปอีกอุ้ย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 ดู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 
정말
อ้าวน่ารักปะล่ะ น่ารักปะล่ะ บอกแล้วมันอยู่ที่คนจับกล้อง ไหนพี่เปิ้ลขอลองหน้าแค่แบบนี้หน่อย
ทุกคน ทุกคนโปรโมชั่นเอาเรา whitening cream 1กระปุก270บาท2กระปุก510บาท3กระปุก710บาท4กระปุก851 and ได้รูปโพลารอยด์ทุกคนซื้อเยอะๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
นี่ทุก คนบอกอยากได้แค่รูปนี้นะครับ กามิน
응? อ่ะ4กระปุก
everybody บอกอยากได้รูปนี้แมวรูปคู่ผม เป็นไงล่ะ ผมฝีมือ
가격 달라요 now?
มันอยู่ที่คนจับกล้องจริงจริงป่ะพี่แซม บางคนเนี่ยคือต้องบอกว่า ฝึกให้ตายนะครับ จับกล้องมาถ้าคุณไม่ตั้งใจถ่ายก็ไม่สวยหรอกแต่ว่าผมแบบฝีมือมันดีนะ ไม่หรอกหน้าตาคนยืนมันดี <laughs> แต่มันเป็นเรื่องจริงนะ ถ้าสมมติพูดถึงว่าคนที่แบบจับกล้องจับโทรศัพท์ถ่ายก็สวยได้แบบกล้องมีเยอะแยะมากมายนะครับผม แต่ผมก็ทำไม่ได้แบบนั้นเหมือนกัน มาแล้วมา ไม่รู้จะไปกันไงต่อนะครับ ออร่า ตัวนี้คือจะบอกว่าเป็นครีมที่ทาแล้วก็คือมีกลิ่นหอมทาตัวเนี่ยบำรุงได้เลย
เอาล่ะ
ทาได้ทั้งวันเลยผิวของคุณเนี่ยก็จะดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือ หอม
หอม
หอมแบบไม่หอมเกินไป ไม่หอมอ่อนเกินไป หอมกำลังดีใครที่แบบว่าไม่อยากใช้น้ำหอมใช้ตัวนี้แทนได้เลย เป็น body lotion แถมเป็นน้ำหอมในตัวด้วยหอม กามินนี่วันนี้ก็คือทา all day เลย today
Yeah, today
เพราะว่าเราถ่ายงานอันนี้กันนะครับ
all time
หอมเลยตัวมันกลิ่นนี้
จริงๆ
มาย้ำอีกทีนะครับ
จริงๆ
โปรโมชั่นออร่าวันนี้ครับ 1 กระปุก
จริงๆหอมมาก
275 บาท 2 กระปุก 515 บาท 3 กระปุก 715 บาท
ๆอ๋อ
4 กระปุก ได้รูปโพลารอยด์ด้วยแล้วก็ 851 บาทนะครับผม
สี่กระปุก2,000ได้หนึ่งตัว1,091ทุกคน
1,900
เก้า
1,901 บาท
1,901บาทอ๋อ sorry นะคะ
ได้เสื้อด้วยค่ะ
ขอโทษค่ะ
อ่ะ
คะ
มีคอมเมนต์แนะนำว่า
อ่าใช่ไหม
10 กระปุกได้เสื้อ
สี่กระปุกสี่กระปุก
ให้ ทำ
1,901 บาท
1,901บาท
ได้เสื้อ
ได้สะ
ขิงมาขาย
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
แกะเลยแกะให้ดูหน่อยค่ะ
โอ
Open โอเค open
มีกี่ลายอ่ะ
แกะเลย
หลายลาย
เดี๋ยวให้ดูคนสวยก่อนให้ดูคนสวย
ตอนเนี้ยพี่ปูอะนึกว่ากามินเป็น Thai people ไปแล้วอะ
พูดไทยด้วย โอ้โหน่ารัก
จริง อันนี้10กระปุกนะคะ ได้เสื้อตัว นี้ด้วย
We Charlie and me อันนี้ first time first meet
ใช่ first time ใช่
time remember book first time yes yeah maybe maybe
Yeah, yes. First time ปู remember
โปรโมชั่น 10 กระปุกนะคะ
yeah 벌써 2 3 4 5
1,901 บาท
4 months 4 months 벌써 yes yeah very long
Four ใช่ใช่
ใช่ได้คนละ100แล้วก็ได้เสื้อด้วย
time wow
นะ
4 months 4 months
time is very fast ทุกคนนี่
อันนี้ด้วย อันนี้ก็ first time
yeah I know I know
ได้คนละ100แล้วก็ได้เสื้อ
ใช่ เป็น good memory เนาะ
ทุกคนซื้อนะคะขอบคุณค่ะ
มันเป็น good memory เนาะ
ชาลีในรูป
Yes I'm จริงๆ
ชาลีในเสื้อนี่ยังผอมเลย
Don't forget, don't forget
วันนั้นซิกแพคเป็นโป้งโป้งโป้งเลยไม่อยากจะบอกตอนสาวแอบโอบนี่คือผมจะบอกให้ว่า
뚝 딱 뚝 딱 뚝 딱 don't forget
สาวกลับไปกรี๊ด เลยบอกว่าโอ้โหซิกแพค
First time meet จริงๆ don't forget everyone
จริงๆ
ตอนนี้ล่ะ
Sign Yes, first time meet
เพื่อนๆคะ 10 กระปุกอะค่ะ
ทุกคน remember
วันนี้เรามาขายแค่ 1,901 บาท ก็คือตกกระปุกละ 190 เพื่อนๆจะได้เสื้อไป 1 ตัว แถมได้รูปโพลารอยด์ไปด้วยนะคะ 10 กระปุกคุ้มสุดคุ้มเลยค่ะ
คุณเบ้ไม่ออกกำลังกายมากี่วันแล้วครับ
วันเดียวเมื่อวาน
อะไรวะใช่เหรอ
ใช่เมื่อวาน
ต้องบอกว่าขอถามเพื่อนๆหน่อย
Charlie sign please.
แต่ว่าอันที่มีลายเซ็นนะคะ อาจจะไม่ได้ทุกท่านนะคะ ใครเปิดมาเจอก็ได้ไปเลยนะคะ
이건 뭐예 요?
อันนั้นอะไอผิวไม่ลาย
응. 아, 이거부터 이거
มีคนถามว่าลาบูบูทำยังไงถึงจะได้วันนี้
아 มีวิเต็กไลผิวมองกลมตัวนี้เอาอยู่ทุกคนซื้อเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คือกำลังสร้างตะกร้าอยู่
ใช่ค่ะ
จริงๆขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพูดทบทวนให้เดี๋ยวผมพูดทบทวนให้
ก็คือเพื่อนๆที่ซื้อเพื่อนๆที่ซื้อในไลน์เนี้ยค่ะ
รอเลยนะ
มีโอกาสที่จะได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวรอตะกร้าตอนท้ายๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเปิดตะกร้าลาบูบูให้ 39 บาทนะคะ
พี่เปิ้ลซื้อด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะพี่เปิ้ล
อยากได้แล้ว เขาบอกใครที่เบล ใช่ค่ะใช่ พี่เบลเราด้วย แต่ปรากฏว่าเปิดออกมาปุ๊บบอกว่าพนักงานไม่ได้
งั้นต้องกดครีมก่อนค่ะจะได้
ทุกคนต้องซื้อครีมก่อนนะคะ แล้วเราก็จะได้ ลาบูบูกันไปด้วยนะคะ
น้องน้องเหล่ตามมองแล้วนะคะน้องอยากไปด้วย
วรรณภา
ใช่
สวยมากค่ะทุกคน
วรรณภา
น้องบูเหล่ตามมองแล้วนะอยากไปด้วย
พี่แน็กเตรียมเพลงอะไรมาเต้นเปล่าคะ
โอ้โหจะฝึกเล่นละคร วรรณภา
หัวนภาด้วย
ไม่เป็นไร
อ๋อเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวชาลี again ชาลีมาปุ๊บ เดี๋ยวชาลีบอกวรรณภา อยู่นะ มีอะไรเหรอคะ
Yeah.
มัน no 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 ไม่ you มี
มีอะไรเหรอคะ
yes มีอะไรเหรอคะ
มีอะไรเหรอคะ
When Charlie say hey เอ้ยวรรณภามีอะไรเหรอคะ
มีอะไรคะมีอะไรเหรอคะ
เย็นนี้เลิกงานแล้วไปกินข้าวกับพี่นะได้ค่ะ
ได้ค่ะ No? Drama? Okay.
Action
ไอของต่อเนี่ยโอ้ยลูกค้าร้องไห้แล้วมา เอาเป็นว่า ฟิล์มม้วนสุดท้าย ใช้ไม่ได้วันนี้นะครับผมต้องบอกว่าผมไม่ได้มาแค่2คนมากันทั้งสตูให้ผมแนะนำทีละคนก็น่าจะยันเช้างั้นผมขอเชิญแค่เพียงพี่พีทและพี่บุ๋มเข้ามาหน่อยครับผมโอ้ พี่บุ๋มบอกกูยังไม่ตั้งหลักเลย
วันนภา
ดูเรามาดูคู่จริง
เออ
สวยมาก
พี่ผม คู่จริงโชว์หน่อยนี่นักแสดง
วรรณภา
อันดับยูโน่นี่ very good acting อันดับหนึ่งวรรณภายืนนี่
Yes.
เลย
Okay, okay. แล้วใครเป็นในเนี่ย
นี่ไงนี่
เอามา Okay, I follow, I follow.
พี่พีทอยู่ต้องจริงจังหน่อยนะพี่พีทเดินถามเลยวรรณภาพี่ผมจะบอกว่ามีอะไรเหรอคะนางร้ายนะแล้วพี่พีทก็บอกเลยเย็นนี้คุณต้องไปกินข้าวกับผมเท่านั้นพี่ผมก็บอกได้ค่ะมาพร้อม5ไม่ขำนะใคร
Okay.
พี่พีทห้ามยิ้ม
ตลก
Okay.
นะ
5 4 3 2เดินมาอย่างนี้ใครก็จะกลัวว่าพี่เอาไปเลย พี่เดินแบบ
อยู่
เขา
ที่ acting พี่พีชสิ
นี่พี่พีทเป็นอย่างนี้เมื่อกี้พี่พีทเดินเงี้ย โอ้โห พี่พีทนี่เลยเข้าเฟรมปุ๊บ พี่พีทต้องนี่เลยแล้วก็เดินมาคุยกับวรรณภาเลยมาพร้อม 5
โกรธมากโกรธมากโกรธวรรณภามาก
4 3 2พี่พีทโอ้โห โอ้รีบไปไหนมือมาแต่ไกลเลยโอ้โหพี่พีท
พี่พีทมาเป็นวรรณภา
เ
พี่พีทเป็นวรรณภา
ชน ได้โอเค ดูแล้วขอร้องนะพี่พีทไปข้างหน้าอย่าเดินหาใครมือนี้นะอันนี้ว่าโอ้โหมาโอเคพร้อม5 4
นางร้ายนะคะวรรณภา
3 2
วรรณภ
ขา โอ้โห โอ้โห
มีอะไรเหรอคะ
มีอะไรเหรอครับ
หลบไปเดี๋ยวผมเล่นเอง ขายืน ขายืน เอามา นับไปด้วยเบสมืออาชีพหน่อย
ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
ตาเขาได้เขม่งเข้าไปและเห็นวรรณภา ค่อยๆก้าวก้าวให้จับเข้าไป และ
วรรณภา
มีอะไรเหรอคะ
มาพี่ผมเป็นตัวแทนของอะไรวันนี้
วันนี้เป็นตัวแทนของน้ำหอม
ตัวแทนของน้ำหอม
โอ้เหลือจะเชื่อ พี่พีท
พอ acting ผ่านไหม
พอกัน
เอาว่าไม่ผ่านแล้วคนมีพี่ผมผ่านอยู่คนเดียว
พอกัน
มาอยู่เนี่ยให้สาวๆขายของดูของวันนี้พี่บุ๋มมาในตัวแทนน้ำหอมนี่ you remember น้ำหอมนี่ไหม
ที่มัน
Yes, I remember before.
remember เซน จำได้ you จำได้
จำได้
เนี่ย you ชอบสีอะไรแล้วคือความประหลาดของน้ำหอมนี่ผมจะบอกเคยคือเรื่องหนึ่งเราชอบคนละสีกันจริงๆจะรู้ว่าจริงไม่จริงเนี่ยตอนนี้แหละตอนที่เราจะบอกว่าเราชอบสีอะไรกันบ้าง
จริงๆ
เราไม่ได้เตรียมด้วยนะ
คือต้องบอกกันว่าผมชอบสีม่วง
กามิน
กามินชอบpassion sweet passion sweet
สีชมพู
สีชมพู
กามินชอบสีชมพู
สีชมพู
อ่
พี่พีชชอบสี
อ๋อ
า
พี่พีทอย่าโกหกนะพี่โกหกพวกคนรู้หมดเลยนะ
Yeah.
ผมชอบสีเหลือง
안 되네.
ใช่ไหมเราชอบสีเดียวกัน
บอลลูน
อันนี้
아니 이게 찰리?
ใช่ไหมพี่พีท
ใช่
บุ๋มบอกไม่มีตัวเลือก
อันนี้แหละครับ
บุ๋มไม่มีตัวเลือก
แล้ว
บุ๋มชอบอันนี้ค่ะ
เอาเป็นว่าได้อยู่แต่ต้องบอกว่าเราชอบคนละสีจริงๆคือต้องบอกว่าเราเคยร่วมงานกันแล้วนี้เราเคยตอนนั้น
ใช่
จริงๆปุยนุ่น
อุ้ย เดือนนึงแล้วมั้งพี่จะเดือนนึงแล้วมั้งเนี่ย
ใช่
ทำไม
พี่พีเป็นไรพี่พีตื่นปะเนี่ย
ผมรู้สึกว่าพี่พีทเหมือนไอ้
ไม่
พี่พีตื่นจริงปะเนี่ย
กำลังคิดว่าเดือน
ฟินสโตนหรืออะไรอย่างอ่ะไหนพี่พีทลองดูหน้าเหมือนไอ้ตัวฟินสโตนเลยที่ถือกระบองเพชรอ่ะ
กระบองกระบอง
เหมือนมากเลยทำไมเหมือนนี่อ่ะ
ไม่ตกใจเหรอเอาใหม่ตกใจหน่อย
พี่พีทตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเหมือนมากเลยอ่ะฟินสโตนอ่ะ
ถ้าหัวเราะด้วยนะ
เหมือนเป๊ะเลย
เศร้า
วันนี้ต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมถามเพื่อนๆทำอะไรอยู่แล้วผมก็ได้อ่านคอมเมนต์เพื่อนๆบอกว่าหลับสบายเพราะว่าวันนี้ฝนตกฝนไม่
ตื่นก่อน
ใช่
ได้ตกแบบนี้มานานมากเลยนะในบางที่ก็อาจจะหนักเกินไปแต่ว่าบางที่ก็ตกกำลังดี
ตื่นกี่โมงวันเนี้ย
ผมโอ้โหถามว่าหลับกี่โมงเหรอ
อ่ะหลับกี่โมงอะ
หลับตอนฝนตกแล้วก็แป๊บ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 ก็ตื่นแล้วก็มาทำงานแล้วนะครับผม
ตื่นกี่โมง
10 โมงได้อะหลับไปตอน8:30แล้วก็ตื่น9:30แล้วก็ตื่น10 โมง
จริงปะเนี่ย
จริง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 
กามิน wake up กี่โมง
Yeah. กี่โมง
wake up
Wake up what time
ไทม์
What time today?
yes
12 before. 11 between 12 time.
11 โมง
เที่ยง
เที่ยงเที่ยง
ไม่มีใครสู้ฉันได้ฉันตื่น5 โมงเย็น
จริงไลน์ไปไม่ตอบเลย
โอ๊ย
โอ้ย โอ้ยขอโทษครับ
ไม่เป็นไรช่องผมเอง สบายสบายอยู่แล้ว
ผมเองบิน
พี่นี่สอน
ขอโทษ
เอง
ไม่จำเลยเรื่องเนี้ย
นะครับขอโทษนะครับที่ตอบ
ผมขอถามหน่อยได้ไหมพี่
ครับ
อ่ะเรามาถามขออนุญาตถามพี่หมูกับพี่พีชกัน
โอ๊ยรักน้อง
ปกติเนี่ย คุณสองคนเนี่ย one week เนี่ย big match กี่วัน ทะเลาะกันอะผมอยากรู้
เราทะเลาะกันกี่วันครับ
ใช่หนึ่งอาทิตย์เนี่ยมีกี่วันที่แบบว่า
เอาเรื่องจริงหรือเรื่องเล่น
เอาเรื่องจริงดิเราอยู่ช่องผมเนี่ยมันคือเรื่องจริงตลอดอยู่แล้ว I ask แก้มบุ๋มพีท and ว่า แบบ hey big match how many big match one week อ่ะ
Big Match
How many big match?
You and พี่พีทอ่ะ ดูแล้วน่าจะเยอะ
ช่วงนี้เหรอ
ช่วงนี้
อ่ะ
แทบทุกวัน
แทบทุกวันก็คือแน่
Big Match วันนี้
ก็คือ big match ทุกวัน
ใช่แต่ว่าไม่ รุนแรงไม่
every day
แต่ข้อที่ดีคือหลัง
รุนแรง
big match เสร็จปุ๊บก็คือ รักกันดีกัน
ใช่
ไม่
อ่ะ
ไม่
เออ
you and me อ่ะ
ทะเลาะกันกี่วัน
you เนี่ย like big match
No, I don't like.
อ่ะ
What like? ทุกคน
ไอเบ้ขำ
ช่วยด้วย
ไอเบ้ขำตีสองก็ยัง big match อยู่นะครับตอนนี้ว่านั่งอยู่เพื่อนๆนะครับก็เป็นอะไรที่ดีนะครับแต่ว่า
แต่เมื่อคืนเห็นถูคออยู่นะ
พี่รู้ป่ะเนี่ยถูให้ผมอะ you delete my tattoo อะ
Yeah.
ปูดปูอะวันนี้ผมจะถ่ายพรีเซนเตอร์ไงไอเราก็แบบไม่รู้ว่าวันนี้ไงเจ๊ปูแกเข้าห้องจับเนี้ยถูเงี้ยโอ้โห
แล้วนี่ยังแดงอยู่เลยนะ
โอ้โหผมจะบอกว่าวันนี้คือไอ้ที่เราจะกบ tattoo ไม่ได้กบรอยแดงเจ๊ปูแกนั่งเงี้ย
เก่งมากเก่งมาก
จริงว่าเนี่ยพี่ปู
ถูจริงดิถามช่างแต่งหน้าดิออกหมดอะคือไอ้ที่ผมแบบเล่า
ก็ไปทำโดยไม่ปรึกษา
อ๋อที่
พี่
ผมข้ามมาทั้งวันว่ามันลบออกยากหมดเลย
อันนี้เขาทนุถนอมของของเขานะ
อะเดี๋ยวค่อยติดใหม่
อันนี้เขาทนุถนอมนะค่อยๆถูนะ
เอาไปทิ้งให้หมดเลย
พี่ปูทำไงคะ
โอ้โหแล้วคอเป็นนี่เลยนึกว่าโดน <laughs> อะไรอย่างถูจนออกหมดเลยก่อนถ่ายงานแค่แป๊บเดียวแต่ก็ดีก็ออกเลยนะครับผมลูกกระเดือกก็แทบจะออกไปด้วย
แต่พอหลังจากเรา big match ปุ๊บเราก็จะกระชับความสัมพันธ์ไง
ไม่เราก็นัดเวลาบิ๊กแมทใหม่
เป็นเรื่องปกติ
เราก็ เป็นเรื่องปกติใช่
มันคือสีสัน
ไม่แต่นึกไม่ออกมันเป็นยังไงครับหมายถึงว่าแบบพูดกันยังไงอะ
พูดได้ผมหลังกล้องอะพูดได้ผมจะบอกให้หลังกล้องถ่ายเบสดิคุยเรื่องว่าล่ะผมก็มีภาษาของผมคือพูด
ได้
ยังไง
ได้เหรอ
ง่ายๆให้เข้าใจกันอยู่ใช่ ดีดีดี
ยังไงยังไงเวลาทะเลาะกันชอบพูดว่าไงกัน แล้วคุยกันรู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่อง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 เวลาบิ๊กแมทรู้เรื่องแม็กบิ๊กแมทหรือ PK ใหญ่ระหว่างผมกับเขาคุยกันรู้เรื่องพี่
เป็นยังไงลองตัวอย่างได้ไหม
เป็นยังไง and you เนี่ยบิ๊กแมทก็จะคุยก็ยกตัวอย่างเราก็จะยกตัวอย่างเรื่องที่แบบ you แบบ ไม่ถ่ายไปเลยไม่ก็คือนั่นแหละน่ารักน่ารักเป็นบิ๊กแมทที่น่ารักน่ารักส่วนปูก็คือกลุ่มขมับ
พี่ปูรักผมทุกคู่นะรู้ยัง
เออ
พี่ปูอะโรงพยาบาลใกล้แล้วค่ะ
ดีแล้ว อืม
รับจบทุกคู่
มาพี่พีทเราให้พี่พีทขายของหน่อยพีท
อ่ะพี่พีทขาย
one follow alone ขายของ sell very good
พี่พีขายเก่งเดี๋ยวนี้
เออปาปา you and me นี่เลยเออพีทนี่ number one เลย
ทุกคนหนีไปหมดแล้วจริงปะเนี่ย ก็
พี่พีสู้ๆนะ
โอเคโอเคโอเคเรามีโปรใช่ไหมวันนี้ครับ
วันนี้มีโปรค่ะ
เดี๋ยวนะขอดูโปรน้ำหอมวันนี้หน่อย
อย่าให้เบสไปขายโปรนะ
พี่พีทพูดเริ่ม
ได้ครับ
เราแนะนำกลิ่นก่อนไหมบางคนเข้ามา
เอาแนะนำกลิ่นก็จริงๆน้ำหอมปุยนุ่นเนาะ ผมกับบุ๋มก็เป็นพรีเซนเตอร์
อ่า
จริงๆตอนนี้ก็ผ่านมา3 เดือนละ3 เดือนได้ ใช่ครับก็เป็นพรีเซนเตอร์มา 3 เดือนน้ำหอมปุยนุ่น
ชื่อแบรนด์อะไรคะพี่พีท
พี่พีทบอกเพิ่งบอกไปเมื่อกี้
ครับเป็น body mist เอาก็บอก
พี่เบสเพิ่งบอกเมื่อกี้
body mist นะครับ body mist ก็
ย้ำ
body mist คืออะไรมันไม่เชิงน้ำหอมขนาดนั้นแต่ว่ากลิ่นมันจะเบากว่าน้ำหอมครับแล้วก็
กามินอยู่ พีทอร่อย
จริงๆเนี่ยมันฉีดไปที่ผิวได้เลย